ทุกคนเราถึงร้านแล้ว ร้านข้าวมันแกงทุกคนจ๋า เนี่ยร้านข้าวมันแกงจะอยู่ตรงซอยราชเดช นะฮะถ้าเรามาเช้ากว่านี้นะคนจะแน่นร้านทุกคนโชคดีที่เรามาสายเพราะเราไปชาร์จแบตอยู่ที่ศาลหลักเมืองเข้ามาตรงหน้าสถานีตำรวจเข้ามาในซอยนิดเดียวทุกคนก็จะเจอเนี่ยฮะข้าวมันแกงนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปก็จะไปสระสีปราดทุกคนเดี๋ยวเราไปสระสีปราดกันเนาะทุกคน นี่ฮะ
กันได้ไหมนะ ได้ครับได้ ได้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 
ไป แกงทุกคนมีเนื้อมีกุ้งมีไก่ใช่ไหมฮะ อืมอร่อยมากเนื้อกุ้งทุกคน ต้องมีอาจารย์นะฮะไก่มันจะมีสามแกงนะทุกคนจ๋า อืมอร่อยมาก
อ่าลองดูปลาท่องโกนะอันนี้ปลาท่องโก
อร่อยมากปลาท่องโก
ทานกับแกงก็ได้นะ
อร่อยมากเหมือนกัน อันนี้กินกับแกงก็ได้ทุกคนรสมาก อ๋อไปออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้วครับ
ออกครัวคุณต่อยอ๋อ
ขอคุณต่อยแล้ว
ทุกคนนี้เราตื่นเต้นแล้วทีเนี้ยเออยิ่งกว่าเดิมก็ไปอีกไปออกครัวคุณต่อยแล้วพี่ไปออกช่วงไหนตอนนั้น
ตอนนั้น ก็ออกอากาศวันที่วันที่สี่มกรา
อ่า
วันที่สี่มกราครับ
อ่าโอเค
แต่ว่าเขามาถ่ายทำตอนนั้นก็
อ่า
สักประมาณสักสามเดือนได้ตอนนั้น
อ่า
ตอนนั้นรายการครัวคุณต๋อยมามาที่นครเนี่ยมาที่เซ็นทรัลแล้วเขามาถ่ายที่ร้าน
อ่าอ่าก็เลย หาของสอ๋อ นี่นี่เห็นไหม
แต่ว่าผมไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปรายการแต่ว่าเอา
อ่า เขามาถ่ายเขามา
มาถ่ายครับ
เขามาถ่าย
มาถ่าย
ถ้าไปรายการเดี๋ยวนี้มันต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าล่ะบางคนบางร้านน่ะเขาเขามีไหม
ไม่มีครับ
แต่แค่มาถ่ายเราก็สุดแล้วแสดงว่าเขาสนใจไง
ใช่ ครับ
ใช่ไหมเออเออ
ที่นคร
แสดงว่าสุดยอดมาก
ที่นครมีอยู่สองร้านเองนะ
อ่า
ได้รายการครัวคุณต๋อย
อ่าเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครัวคุณต๋อยสนใจมาถึงร้านเลยทุกคนจ๋าส่วนเราจะไปไม่ไปก็อีกนิดนึงเดี๋ยวเราเดินจากร้านนี้ไปทุกคนสระล้างบาป สระล้างดาบนะทุกคนไม่ใช่ล้างบาปสระล้างดาบสีปราดเนี่ยฮะเป็นตัวละครในบุพบุพเพ เนี่ยฮะ บุพเพสันนิวาสอะไรเงี้ยนะฮะเป็นตัวละครสำคัญเลยทุกคนเนี่ยเราก็เสิร์ชหาเอาว่าร้านข้าวมันแกงอยู่ตรงไหนจากร้านข้าวมันแกงไปกี่กิโลเดี๋ยวเราเช็คนะฮะทุกคนจ้า เราเช็ค ใครยังจำคำขวัญประจำจังหวัดนครศรีไม่ได้บ้างทุกคน นี่สองร้อยสามสิบเมตรทุกคนเดินไปนิดเดียวเองนี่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 จากร้านอันนี้เป็นหอศิลป์เมืองคอนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ นี่ฮะ เห็นไหมตำบลคลังนะฮะตรงนี้นะฮะสัตว์ เทศบาลเลยทุกคน นะครับ นี่ฮะจะมีเป็นอย่างนี้ฮะหน้าตาในรูปนะฮะทุกคน
คือเนี่ยอ่า
นี่บ่อ อ๋ออ๋อทุกคนชื่อซอยขุนพันราชเดช
พันธรัตน์ราชอ่า
ชื่อ สู่ขุนขุนพันธรัตน์ราชเดชชื่อซอยชื่อซอยนี้มีที่มา
ใช่ อ่าเขาจะเอานามสกุลราชเดชมาตั้งอ่าชื่อซอย
อ่า ราชเดชตัวสุดท้ายมาเป็นชื่อซอยทุกคน
ครับ
อ๋อไม่มี
เนี่ยกับบ้านจะอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บ้านของขุนพันธ์อยู่ตรงข้างหน้านี่เองใช่
ใช่ครับดั้งเดิมเลยเนี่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 ยบ้าน
อ๋อ นี่เหรอฮะ เห็นไหมเราเจอไกด์กิตติมศักดิ์แล้ววันนี้ทุกคน เนี่ยเหรอ นี่ทุกคน นี่พี่เขาพามาบ้านขุนพันธ์ทุกคนใครเคยดูหนังขุนพันธ์นะครับขุนพันธ์นี่เขาเรียกว่าเป็นเป็นเกจิอาจารย์หรือเป็นอะไรเขาเรียกทางทางวิชาอาคมอ่ะพี่เขาเรียกว่าอะไรนะบุคคลที่เป็นมีวิชาอาคมป้องกันตัวอย่างเงี้ยยิงไม่เข้าอะไรเงี้ย
คน มีอ่าใช่มีอ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยมาถึงตอนนี้ครับราชเดช
อ๋อขุนพันธ์รักราชเดชทุกคนเนี่ยชื่อทุกคน
เอ่อ อ่าข้างใน ที่เก็บกระดูก
นี่ฮะ นี่คือนี่คือคือยศของท่านตอนนั้นเลยเนาะพลตำรวจตรีอ๋อนี่ที่เก็บกระดูกว้าว
ใช่ใช่ใช่ครับ อ่าที่เก็บกระดูกนี่นะถ่ายตรงนี้ดีกว่า
ทุกคน
ชัดดี
อืมแล้วมีคนอยู่ไหมในนี้หรือว่าเขาเก็บปิดเอาไว้
อ่าลูกสาวก็อยู่
อ๋อเขาล็อกเข้าออกตลอดมีคนอยู่ตลอด
ใช่ครับเขาอยู่คนเดียว
อ๋อแล้วลูกสาวแกสมรสไหม
<laughs> อ่าไม่ไม่ไม่ฮะ
อ๋อนี่ฮะ ทุกคน นะฮะ มันมันถ่ายอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอเคถ่ายอยู่นะเพราะบางทีอ๋อเนี่ยฮะทุกคนเห็นไหมเป็นเป็นเหมือนพระอบเนาะเป็นเหมือนเจดีย์พระอบเก็บอัฐิของขุนพันรักราชเดช
ก็พี่อ่าเพราะว่าออกไปด้านหน้านะ รูปปั้นก็อยู่เนี่ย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 
อ๋อถ้าออกไปด้านหน้าจะมีรูปปั้นอ๋อนี่ท่านเหรอ
อ่าเนี่ยหน้าหน้าถึงหน้าทหารใช่ครับเนี่ย
อ๋อผมนึกว่ารอห้าแล้วนั่นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ฮะรูปปั้นขุนพันธ์ครับ
อ๋อทุกคนทุกคนโอ้เลิศมากคือหน้าหน้าอนุสาวรีย์ของขุนพันรักราชเดชเนี่ยแต่มันนี่ต้นมะปิงที่เราถ่ายไปใน อี พี ที่แล้วไงก็เดินเข้ามาในซอยนั่นคือสถานีตำรวจทุกคนก็ร้านพี่อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมพี่เข้ามาส่งต้องรีบกลับไปดูแลร้านต่อทุกคนน่ารักมากนะฮะ นะพี่เขาชื่อพี่ยิปนะฮะเจ้าของนะฮะโกยิปก็เป็นข้าวมันแกงนะฮะเรียกว่า เก่าแก่ดั้งเดิมอันดับหนึ่งของนครศรีธรรมราชนี่มีน้อยหน่าด้วยว้ายตายแล้วเราขอสักรูปได้ไหมอ่ะ นี่ค่ะ ขอสักรูปได้ไหม คน ว้ายตายแล้วอยากได้จังเลยอ่ะ ไปกินต่อทุกคนโชคดีมากเลยได้เจอบ้านขุนพันธ์แล้วก็อนุสาวรีย์ต้องขอบคุณข้าวมันแกงทุกคนเห็นไหมช่องนี้มีแต่สิ่งดีๆอะไรที่ดีต้องมาออกช่องนี้บอกต่อเห็นไหมให้ชาวโลกรู้ว่าตรงนี้ซอยเนี่ยมีข้าวมันแกงซอยขุนพันธ์เลยตรงนี้ราชเดชนะฮะทุกคน รสมาก อันนี้ก็รับประทานกันไปฮะรายการอะไรก็ไม่รู้ รสมากทุกคน